คราวนี้พ่อแม่เจอลูกดื้อเขาเนี่ยเป็นฝ่ายคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ละเข้าไปเนี่ยมันไปเจอลูกดื้อลูกเป็นอย่างงั้นเล่นเกมติดมือถืออะไรต่างๆนานา วิธีการเดิมๆในการสื่อสารมึงจะเล่นไปถึงไหนมึงจะเล่นให้มันตายมันไม่ต้องแดกข้าวกันแล้ว <laughs> เนี่ยพูดแบบไทยบ้านนี่เนี่ย มันจะเป็นภาษาแบบนี้เดิมๆเดิมๆจนแบบว่าสมองเด็กก็จะชินเฉยๆอ่ะไม่รู้สึกอะไรอ่ะ ใช่ไหม เราก็เหนื่อยอ่ะไม่มีอะไรมันก็กลายเป็นกิจวัตรที่ว่าเข้าไปเจอปุ๊บด่าปั๊บบ่นปั๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถต่อทานเลยนะเราทำใจของเราให้สงบดีกว่า เราเจอลูกดื้อหรือจะอะไรเราว่าที่เราจะพูดอะไรเราจะทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้ก็พนมมือก็เลย ไม่ได้ไปไหว้ลูกนะพนมมือสำรวมใจแผ่เมตตา บุญใดที่เราทำนี่ขอให้ ใจของเขาเนี่ยเจอทางออกที่ดี ให้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ประเสริฐได้เถิด เราก็อยู่กับลมหายใจ เราก็พอมองนะไม่อยากจะพูดอะไรก็ปล่อยวางได้ เราก็มีหน้าที่ทำอะไรที่ทำได้ที่ควบคุมตัวเองได้อยู่ในการที่เราทำได้ดีเราก็พอแล้ว เหมือนตอนที่แม่ปุ๋ยไปหาเราที่ภูผาธรรมแล้วมีคำถามสำคัญ ซึ่งเราตอบไปแล้วแม่ปุ๋ยถามแล้วว่า อะไรนะ ความดีจะชนะความชั่วได้ไหม จำได้ไหม โอ้เราจำได้ขึ้นใจนะคำถามธรรมดาแสนธรรมดาตอบยากชิบเป๋ง เพราะเรารู้ว่าความหมายนั้นคืออะไร เราเลยบอกว่า ความดีนั้น อยู่เหนือความชั่ว เราจะได้ไม่ต้องไปทำความดีเพื่อเอาชนะชั่วของใคร มันเป็นทุกข์ ทำความดีความดีนั้นอยู่เหนือความชั่ว แต่เราก็ควรแยกออกมาจากคนชั่ว <laughs> เพราะว่ามันเหนื่อยใจ <laughs> มันอยู่ด้วยกันยาก เหมือนน้ำกับไฟ หากน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟก็ให้น้ำไปอยู่กับน้ำ <laughs> อันนี้เป็นกฎธรรมชาติมากๆเลย